คือบางคนก็บอกว่าดูดวงแล้วบางทีก็ทำให้สบายใจขึ้นนะทำไม เราถึงไปหาหมอดูแทนที่จะไปพบจิตแพทย์ครับ เป็นโรคจิตหรือเปล่า นี่ความไม่แน่นอนของชีวิตเนี่ยครับ ทำให้เราคิดไปเองไว้ก่อนว่ามันจะต้องแย่การดูดวงเนี่ยช่วยให้ผู้คนจัดการกับความไม่รู้ได้ สวัสดีครับพบกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดีอีกครั้งนะครับ ราศีใดต่อไปนี้เป็นคำถามที่คุ้นหู เราชาวไทยกันเป็นอย่างดีนะครับ ความเชื่อเรื่องโหราศาสตร์นะครับหรือมูเตลูเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับสังคมไทยๆเรามายาวนานนะครับ สิ่งที่เป็นโหราศาสตร์เนี่ยอยู่ในพิธีการสำคัญสำคัญต่างๆบางทีก็ถูกเข้าใจผิดนะครับว่าพิธีการนั้นเนี่ยเป็นพิธีการทางศาสนาโดยตรง แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องว่าด้วยโหราศาสตร์ล้วนๆนะครับยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการดูฤกษ์งามยามดีแบบนี้เป็นต้นนะครับ มันก็ว่าที่ความเชื่อแล้วก็ศรัทธานะครับของเหล่านี้เนี่ยก็จะไปด้อยค่ากันมันก็คงจะไม่เหมาะสมนักนะครับ แต่ถามว่าโหราศาสตร์เนี่ยมันเข้ามามีบทบาท ขนาดนี้ในชีวิตของคนไทยเรา ตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับไม่ว่าจะมันแทบจะทุกย่างก้าวสำคัญของชีวิตเลยนะครับจะแต่งงานจะซื้อรถนะครับวันจะคลอดบุตร ไปถึงวันประกอบเรื่องสำคัญสำคัญระดับประเทศนี่เราก็ยังสนใจเรื่องของโหราศาสตร์เลยนะครับ ถ้าไม่ทำถ้าไม่สนใจก็ไม่ค่อยสบายใจใครจะสร้างอะไรก็ตามไม่ดูฮวงจุ้ยนะครับไม่มีการ กราบไหว้เจ้าที่เจ้าทางเนี่ยโอ้โห นอนแล้วก็จะไม่ค่อยหลับกระสับกระส่ายนะครับ ก็ น่าตั้งคำถามว่า แล้วทำไมโหราศาสตร์จึงเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลต่อ โลกของเราในปัจจุบันทั้งที่เรามีเรื่องของวิทยาศาสตร์นะครับเรา ยุคสมัยนี้ยุคของบล็อกเชนคริปโตเคอเรนซีนะครับ Internet of Things ทำไมเรายังดูดวงกันอยู่ คือบางคนก็บอกว่าดูดวงแล้วบางทีก็ทำให้สบายใจขึ้นนะถึงแม้ว่าคำตอบของหมอดูเนี่ยอาจจะ มันอาจจะไม่ได้ บอกฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่อย่างน้อยเนี่ยพอฟังแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตมันก็มีความหวังมากขึ้นนะครับ น่าตั้งคำถามอย่างนี้นะฮะ ว่า ทำไม เราจึงไปหาหมอดู มากกว่าไป ใช้สมมุติฐานทางวิทยาศาสตร์หรือแม้แต่กระทั่งการไปพบแพทย์ครับ ถ้าเอาเฉพาะเรื่องของหมอดูเลยเนี่ยทำไม เราถึงไปหาหมอดูแทนที่จะไปพบจิตแพทย์ครับ เคยตั้งคำถามแล้วก็เคยหาคำตอบให้กับมันไหมครับ เวลาเรามีเรื่องไม่สบายใจนะครับรู้สึกหวั่นวิตกกับอนาคตที่จะมาไม่ถึงจริงๆแล้วก็คือกระบวนการทาง จิตใจกระบวนการทางสมองของเรานี่แหละนะครับซึ่งคนที่น่าจะให้คำปรึกษาได้ดีที่สุดควรจะเป็นจิตแพทย์ถูกไหมครับ เพราะว่าวิธีการทำงานของสมองเนี่ย หมอหรืออะไรต่างๆเขาก็เรียนมาเขาน่าจะให้คำปรึกษาเราได้มากกว่าทำไมครับทำไมเราถึงเลือกที่จะไป ปรึกษากับ หมอดูแทนนะครับ บางคนก็บอกว่า ประเทศเราเนี่ยนะครับเราไม่มีไม่ได้มีพื้นที่ให้คนออกมาระบายความรู้สึก แล้วก็ระบายอารมณ์นะฮะการที่ คนรู้สึกว่ากลุ้มใจนะฮะมีความทุกข์เนี่ย ไปดูดวงไปหาหมอดูไปคุยกับหมอดูเนี่ยมันรู้สึกว่าง่ายนะครับมีที่พึ่งทางใจต้องการคนรับฟัง อันนี้เนี่ยในอีกแง่นึงนะครับจะไปหาหมอจิตแพทย์ในปัจจุบันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับใช่ค่าใช้จ่ายก็สูง ไปหาหมอดูเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ใช่หมอดูที่โอ้โหเรียกว่ามีชื่อเสียงสูงๆนะฮะก็ค่าตัวก็จะไม่แพงมากนักหลักร้อยเนี่ยก็อาจจะได้ไปเจอได้คุยกันเป็นชั่วโมงแล้วดีไม่ดีได้แนวทางในการจะใช้ชีวิตในอนาคตมาด้วยแต่จิตแพทย์นี่ถ้า ปัจจุบันนี้ถ้าไปนัดจิตแพทย์นี่บางทีนัดกันเป็นเดือนนะครับ กว่าจะมีโอกาสได้เจอบางทีมันกลุ้มเดี๋ยวนี้มันต้องการคนที่จะมาช่วย ชี้ ทางสว่างให้เดี๋ยวนี้เนี่ยให้รอจิตแพทย์อีกเดือนนึงเนี่ยบางที ไม่ไหวนะครับที่ต่างประเทศนะครับ คนไปพบจิตแพทย์นี่ถือเป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วก็ไม่ได้คิดว่าไม่ได้มองว่าการที่จะต้องไปพบจิตแพทย์เนี่ยเป็นการที่ป่วยหรือว่ามันเป็นเรื่องที่โอ้โหให้ใครรู้ไม่ได้ต้องอับอายตัวเองเป็นโรคจิตหรือเปล่านะฮะคำว่าโรคจิตเนี่ยในภาษาไทยเนี่ยมันฟังดูแล้วมันดูรุนแรงแต่จริงๆแล้วเนี่ยการ ดูแลสุขภาพจิต มันถือว่าเป็นเรื่องปกติมากๆนะครับยกตัวอย่างเช่นคนที่เป็นสามีภรรยาเนี่ยถ้าอยู่กันมานานเนี่ยครับวันหนึ่งมันคุยกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องเนี่ยนะครับ ต้องจับมือไปพบจิตแพทย์เนี่ยถ้าเป็นของไทยๆเรานี่โอ้โหถ้าไปบอกคนอื่นว่าต้องจับมือไปพบจิตแพทย์เนี่ยนี่ก็อาจจะคนอื่นอาจจะมองเข้ามาด้วยสายตาแปลกๆใช่ไหมครับแต่ที่ต่างประเทศถือว่าเป็นเรื่องปกติมากๆนะครับแล้วจริงๆแล้วถือว่าเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำการไปพบจิตแพทย์เนี่ยอาจจะช่วยปรับจูนอะไรหลายๆอย่างเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นด้วยซ้ำนะครับ แล้วทำไมคนเรายังต้องดูดวงกันอยู่นะครับ ทำไมนะครับ ความไม่แน่นอนของชีวิตหรือเปล่าครับที่ทำให้คนเราชอบดูดวงนะครับสิ่งที่ทำให้คนเราชอบดูดวงเนี่ยนะครับ มนุษย์เนี่ยโดยธรรมชาติเนี่ยเราชอบความมั่นคงความแน่นอน ชอบอะไรที่มัน คาดหวังได้ใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักงานเศรษฐกิจมิตรภาพ ไม่ชอบอะไรที่มันเซอร์ไพรส์แล้วมันมีโอกาสจะเป็นเซอร์ไพรส์ที่มันไม่ค่อยจะดีนะครับ และปัจจุบันเนี่ยสภาพเศรษฐกิจนะครับเรื่อง สารพัดเรื่องครับเราไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นมันก็เลยทำให้ผู้คนเนี่ยเกิดความกังวลไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเราบ้าง ทีนี้เมื่อเมื่อเกิดความกังวลมากๆเนี่ย มนุษย์เรานะครับโดยกลไกเวลามีความกังวล แนวโน้มจะทำให้เราคิดว่าสิ่งที่เกิดมันจะต้องแย่แน่ๆครับ นี่คือธรรมชาติโดยปกติของเราก่อนมันจึงทำให้เราเกิดความเครียดตามมา นี่ความไม่แน่นอนของชีวิตเนี่ยครับ ทำให้เราคิดไปเองไว้ก่อนว่ามันจะต้องแย่ เพราะว่าอะไรครับนี่เป็นนกลไกการป้องกันตัวของสิ่งมีชีวิตอย่างมนุษย์อย่างเราเลยครับ พอเราคิดว่ามันจะต้องแย่ไว้ก่อนเราก็จะเตรียมพร้อมเอาไว้ก่อนนี่คือธรรมชาติครับพอเตรียมพร้อมไว้ก่อนความเครียดก็ตามมาพอมีความเครียดนะครับมันก็ส่งผลต่อร่างกายนะครับ อาจจะไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวนะครับพักผ่อนอาจจะได้ไม่เต็มที่ ซึ่งก็อาจจะไม่ดีกับร่างกายของเราถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นแบบนี้ติดต่อกันเป็นระยะเวลานานนะครับความไม่แน่นอนของชีวิตเนี่ยนะครับมันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าการหลีกเลี่ยงความเสี่ยงนะครับหรือภาษาอังกฤษเนี่ย เอ่อเรียกว่า Uncertainty Avoidance Index นะครับตัวย่อคือ ยู เอ ไอ เรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องเรื่องใหญ่ในสังคมต่างประเทศทีเดียวเลยนะครับ สังคมที่มีค่า ยู เอ ไอ สูงเนี่ยนะฮะผู้คนมักจะพยายามหลีกเลี่ยงความไม่แน่นอน นะครับก็เลยทำให้ต้องพึ่งพาหาที่พึ่งทางใจนะครับก็ไปได้สองทางทางหนึ่งถ้าไปทางวิทยาศาสตร์เลยก็ไปพบจิตแพทย์นะครับไปอะไรที่มันไปทางที่มันมีหลักฐานมี research นะครับมีผลวิจัยรองรับแต่อีกแง่หนึ่งเลยก็คือไปในทางที่มันไม่มีอะไรรองรับเลยแล้วก็ว่ากันถึงโลกหน้าว่ากันถึงสิ่งที่มองไม่เห็น สังคมไทยเนี่ยถ้าพูดก็พูดไปเราน่าจะอยู่ในกลุ่มที่เป็น High ยู เอ ไอ คือ High Uncertainty Avoidance Index เราเป็นกลุ่มคนที่พยายามหลีกเลี่ยงความไม่แน่นอนนะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยจริงๆเราอยู่ภายใต้อะไรที่มันค่อนข้างจะคาดเดาได้มาตลอดนะครับคือคาดเดาได้ว่าการเมืองมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละคาดเดาได้ว่าพรุ่งนี้อากาศมันก็จะร้อนๆอากาศก็จะไม่ค่อยดีแบบนี้แหละ คาดเดาได้ว่าถ้าขับรถไปต่างจังหวัดนะก็จะต้องเจอถนนลูกรัง นะฮะคาดเดาได้ว่าถ้าไปทานอาหารก็จะเจอคนยิ้มแย้มไปไปกินก๋วยเตี๋ยวก็จะเจอรสชาติแบบนี้คือมันมีทั้งสิ่งที่คาดเดาได้ทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยสังคมไทยมันเปลี่ยนไปเยอะครับ ไอ้สิ่งที่มันคาดเดาได้เนี่ยมันคาดเดาไม่ค่อยได้ละ แล้ว ไอ้ค่า ยู เอ ไอ ในสังคมเราเนี่ยผมคิดว่ามันค่อนข้างจะสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเราพบเจอกับเรื่องโรคระบาดเราพบเจอเจอกับเรื่องเงินเฟ้อนะครับ เอ่อเราพบเจอกับสิ่งที่มันไม่แน่นอนตลอดเวลา เลยยิ่งทำให้คนเนี่ย แทนที่จะไปทางวิทยาศาสตร์นะนะครับเราก็มุ่งไปทาง โหราศาสตร์นะครับหรือจะเรียกไสยศาสตร์แล้วแต่แล้วแต่คำที่ใช้นะครับ ก็อาจจะด้วยธรรมชาติที่เราคนไทยเนี่ยเราก็เอาใจใส่นะในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ พยายามที่หาช่องทางที่มันสร้างความปลอดภัยให้กับตัวเองนะครับแล้วก็อาจจะ จริงๆเราเป็นชนชาติที่ค่อนข้างตื่นตัวนะครับเพียงแต่ว่าถ้าไม่มีภัยไม่มีเรื่องอะไรมาเนี่ยเราก็คงจะอยู่แบบชิวๆของเราแต่พอมันมี สิ่งที่มันไม่แน่นอนเข้ามาเนี่ยโรคระบาดเอ่ยสภาพเศรษฐกิจเอ่ยเนี่ยความเป็นคนไทยของเราที่เราเป็นประเทศที่ถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่อดีตประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยครับเราอยู่กับความไม่แน่นอนมาเยอะมากๆทุกครั้งที่มันมีความไม่แน่นอนมาครับจะสังเกตได้เลยคนไทยเราจะค่อนข้างตื่นตัวมากๆนะครับ คำถามคือ แล้วการดูดวงเนี่ยฮะมันจะช่วยเราให้หลีกเลี่ยงความไม่แน่นอนได้จริงหรือเปล่านะครับ มันมีนักมันมีผลวิจัยนะครับนะครับ มีศาสตราจารย์ท่านหนึ่งนะครับเป็นศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยาชื่อว่าเกรแฮมไทสันนะครับ <coughs> ก็กล่าวว่าการดูดวงเนี่ยช่วยให้ผู้คนจัดการกับความไม่รู้ได้ ความไม่รู้เกิดจากความวิตกกังวลเกิดจากความ ความรู้สึกไม่แน่นอนจากภายในนะครับมันทำให้เรา ไม่รู้แล้วก็กังวลว่าจะต้องเจอกับอะไรก็เลยทำให้ เราจะต้องหาอะไรที่มาเตรียมตัวรับมือให้มันทัน การดูดวงเนี่ยครับมันก็เลยทำให้เขามีความรู้สึกที่ว่ามันน่าจะทำให้เราควบคุมสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้ เลยทำให้ความกลัวนั้นเนี่ยลดลงไป นอกจากนั้นแล้วก็ยังทำให้เรารู้สึกได้ว่าเรื่องแย่ๆที่เกิดขึ้นเนี่ย มันไม่เฉพาะเรานะแต่มันเป็นเพราะโชคชะตานะครับ พอมันไม่ใช่เพราะเราเนี่ยฮะมันเป็นเพราะโชคชะตาอยู่ดีๆฟ้าก็กำหนดมาแบบนี้อยู่ดีใครก็ไม่รู้มาขีดเส้นให้เราเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นไม่ใช่เพราะเราเราไม่ใช่คนผิด มันเลยอาจจะช่วยปลอบใจเราได้ครับ นี่คือกลไก ทาง ความรู้สึกนึกคิดนะฮะแบบง่ายๆที่นักวิจัยเขาทำออกมาแล้วก็บอกว่าทำไมเวลาเกิดความไม่แน่นอนเกิดสิ่งที่มันกังวลขึ้น มนุษย์ จึงมนุษย์ไทยๆแล้วกันนะฮะเราไม่เหมากันทั่วโลกนะมนุษย์ไทยๆก็ไม่ได้บอกว่าไม่ได้แปลว่าทุกท่านนะครับเดี๋ยวทุกท่านที่ฟังอยู่และไม่ได้ดูดวงอาจจะบอกว่าเอ๊ะผมเหมารวมได้ยังไง เอาว่า คนที่ชอบไปดูดวงแล้วกันกลไกเป็นแบบนี้แต่แน่นอนบางท่านก็อาจจะมีความสุขแค่อยากจะดูดวงไม่ได้รู้สึกว่าชีวิตไม่แน่นอนอะไรแต่รู้สึกว่า เออ ได้ไปคุยได้ไปเห็นอะไรที่มันว้าวๆแบบนี้เนี่ยก็รู้สึกตื่นเต้นดีเหมือนกันก็แตกต่างกันไปนะฮะก็คงไม่ได้เหมารวมนะแต่อันนี้เป็นเป็นผลจากการวิจัยนะครับ คนที่ นิยมกลุ่มที่นิยมมากๆในการดูดวงนะครับเขาทำรีเสิร์ชมาคือคนที่อยู่ในวัยทำงานครับสาเหตุเพราะอะไรครับเพราะว่าคนวัยนี้เจอกับความเครียดมากนะครับยิ่งโดยเฉพาะในช่วงที่โควิด สิบเก้า แบบนี้ด้วยเนี่ยกลุ่มคนทำงานนะครับอายุ สักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เนี่ยนะครับ จะ พึ่งการดูดวงมากขึ้นไปด้วยนะครับ แล้วทำไมการดูดวง ถึงส่งผลกับบางคนอย่างยิ่งครับ คนที่เชื่อในดวงมากๆนะครับว่ากันว่ามีแนวโน้มที่จะเชื่อในพลังอำนาจที่ไม่ใช่เกิดจากภายในของตัวเองครับคือเกิดจากอะไรก็ไม่รู้ข้างนอกไม่ว่าจะเป็นธรรมชาตินะครับเป็นเรื่องของคนอื่นเป็นเรื่องของเอ่อพรหมลิขิตนะครับ ทำให้เขาเชื่อว่าความสำเร็จหรือล้มเหลวเนี่ย มันจะผ่านเรื่องต่างๆจากปัจจัยภายนอกที่พวกเขาไม่สามารถควบคุมได้ครับ เพราะฉะนั้นจึง ถ้าเกิดว่าจะทำให้เขาสามารถก้าวข้ามเรื่องพวกนี้ได้เนี่ยต้องหาคำตอบจากสิ่งภายนอกมายืนยันในคำถามที่ตนเองสงสัยเพื่อให้เจอเส้นทางที่ตนเองกำลังจะเดินหน้าไปนะครับเพราะฉะนั้นไม่ผิดนะฮะไม่ผิดที่เราจะหาความสบายใจแล้วก็การดูดวงเนี่ยมันช่วยให้เราสบายใจแล้วก็เตรียมรับมือได้ดีขึ้นผมคิดว่านี่คือข้อดีของการดูดวงนะครับ แต่ว่าก็แน่นอนว่า จุดหลักสำคัญเลยที่เซนซิทีฟมากๆคือดูดวงแล้ว ต้องอย่าเผลอเหมาเอาว่า สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้น หรือส่วนใหญ่นั้นนะฮะมันไม่มันเกิดขึ้นเพราะใครบางคนมาขีดเส้น ก่อนใน อี พี ก่อนๆเนี่ยครับผมเคย ทำพอดแคสต์เอามาเล่านะครับว่าพื้นฐานของคนที่มีความสุขเนี่ยอย่างที่หนึ่งเลยนะครับคือคนที่มีความเชื่อมั่นว่า หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่อยู่ในชีวิตตัวเองนี่ครับมันเกิดขึ้นโดยส่วนใหญ่จากตนเอง นะครับไม่ว่าความสำเร็จนะความล้มเหลวการได้เรียนรู้การได้พบเจอกับคนที่ ดีๆนะครับได้เจอกับคู่ครองที่ดี นะฮะได้ไปมีงานที่ดี โดยพื้นฐานของคนที่มีความสุขคือคนที่เชื่อว่าสิ่งต่างๆที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ครับ เกิดขึ้นด้วยตนเองเป็นสำคัญไม่ได้เกิดขึ้นโดยผู้อื่นเป็นสำคัญหรือสิ่งที่มองไม่เห็นเป็นสำคัญนะครับเพราะฉะนั้น ดูดวงได้แต่ว่าที่สำคัญเลยคือต้องอย่าให้ดวงมาเป็นสิ่งที่มากำหนดความคิดของตัวเราว่า ถ้าเราไม่สำเร็จหรือเราสำเร็จ ก็เพราะว่ามันมีคนอื่นที่ช่วยนะฮะเป็นหลักไม่ใช่ตัวเองเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นในบนความบนโลกที่มันไม่แน่นอนเนี่ยนะครับ การดูดวงเนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เราไปค้นหาความแน่นอนบนความไม่แน่นอนได้ซึ่งสุดท้ายเนี่ยเราก็รู้ดีนะครับว่ามันเป็นความแน่นอนที่มันอาจจะไม่จริงหรอกครับ นะฮะโลกนี้มันไม่แน่ไม่นอนนะฮะสามวันดีสี่วันไข้นะครับ บางทีก็ดูลายมือบ้างนะครับบางทีนั่งทางในบ้างแล้วแต่ความชำนาญของพ่อหมอแม่หมอที่เราไปดูนะครับการดูดวงอาจจะให้อารมณ์เหมือนเราอ่านนิยายนะครับแต่ว่าเราอาจจะแอบเหมือนกับอ่านตอนท้ายก่อนไปสปอยตัวเองก่อนเพื่อจะได้รู้ว่า แล้วจะอ่านต่อไปเนี่ยจะต้องอ่านด้วยความรู้สึกแบบไหนนะครับอ่านต่อแล้วจะต้อง ระวังขนาดไหนจะแฮปปี้ไหมนะครับอ่านแบบบันเทิงหรืออ่านแบบต้องเตรียมใจไว้เลยนะว่า เดี๋ยวมันจะต้อง หนักหนาสาหัสนะครับ ถ้าตัดเรื่องของความงมงายไม่งมงายออกไปก่อนเนี่ยนะครับ โหราศาสตร์หรือการดูดวงผมว่าก็จะเป็นนกลไกในการรับมือกับความเครียดและความไม่แน่นอนของชีวิต ได้ดีอันหนึ่งนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราเกิดความกังวลที่จะใช้ชีวิตเพราะว่าบางทีเราคิดไม่ออก หาช่องทางไม่ถูกว่าปัญหาที่เราเจอตอนนี้นะครับหรือว่า สิ่งที่มันอาจจะกำลังเกิดอาจจะมันกำลังเกิดขึ้นกับคนอื่นเนี่ยวันข้างหน้ามันจะมาเกิดขึ้นกับเราหรือเปล่านะครับ หรือเป็นสิ่งที่มันติดตัวเรามาตั้งแต่อดีตนะครับแล้วเราก็กังวลว่าไอ้สิ่งที่มันจากอดีตเนี่ยวันข้างหน้ามันจะต้องทำให้เรามันจะต้องส่งผลอะไรกับเราบางอย่างแน่นอนเนี่ยนะครับ ตัดความงมงายไม่งมงายออกไปเนี่ยนะครับการดูดวงก็เหมือนเป็นกลไกหนึ่งที่ช่วยเราในการชี้ทางนะครับเพื่อให้เราได้ initiative หรือความคิดริเริ่มใหม่ๆมารับมือนะครับ ไม่ได้ดูดวงไปเพื่อให้เรารู้สึกว่าเดี๋ยวจะต้องมีใครสักคนมาช่วยเรานะครับ ไอ้การดูดวงเนี่ยนะครับถ้าย้อนประวัติศาสตร์ไปเนี่ยคอลัมน์ดูดวงถูกตีพิมพ์ครั้งแรกในหนังสือพิมพ์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นะครับในช่วงนั้นเป็นช่วง The Great Depression นะฮะก็คือเป็นช่วงที่เศรษฐกิจ ตกต่ำครั้งใหญ่ในสหรัฐอเมริกานะครับ ก็อาจจะเป็นช่วงที่ผู้คนก็แสวงหานะฮะนักโหราศาสตร์หรือว่าเนี่ยแหละครับผู้ที่จะมาคอยชี้นำนะฮะในช่วงที่เราต่างก็รู้สึกเป็นทุกข์แล้วก็มองหาทางออกไม่เจอนะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าตั้งคำถามครับแล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คิดว่าตัวเอง จะไปหาหมอดูหรือไปหาจิตแพทย์มากกว่ากัน เวลาที่ต้องการคำตอบหรือ อยากจะคิดคำตอบด้วยตัวเอง นะฮะหาหนทางด้วยตัวเอง ส่วนตัวผมนะผมคิดว่า หมอดูที่ดีที่สุดนะครับก็คือปัจจุบันของเรานะครับถ้าเราทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะมีความมั่นใจทำสิ่งต่างๆรอบตัวให้ดีที่สุดนะครับ ไม่รู้แหละผมเชื่อว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับ ถ้าเกิด สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงเนี่ยก็คงอยากที่จะช่วยสนับสนุนคนที่ตั้งใจดีเป็นหลักใช่ไหมครับส่วนจะได้หรือจะไม่ได้เนี่ยผมคิดว่า สุดท้ายก็ back to basic ครับ ถ้าวันนี้มันยังไม่ได้พรุ่งนี้เราพยายามต่อไปครับพรุ่งนี้ยังไม่ได้ก็พยายามต่อไปเรื่อยๆผมเชื่อว่าอันนี้เป็นพื้นฐานปกติสำคัญมากๆเลยของการจะทำสิ่งใดให้สำเร็จนะครับ แน่แต่ว่าแน่นอนระหว่างทางถ้ามันเกิดความรู้สึกว่าโอ้โหจิตใจเราเนี่ยเราจะรับสภาพจิตใจไม่ไหว อยากจะ รู้เหลือเกินว่าวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ปีหน้าจะต้องเกิดเหตุการณ์อะไรกับเราบ้างเราจะรับมือกับมันยังไงเนี่ย ผมคิดว่าลองพูดคุยกับคนรอบข้างหรือคุณพ่อคุณแม่ดูครับผมว่าบุคคลเหล่านี้เป็นหมอดูที่ค่อนข้างดีมากๆกลุ่มหนึ่งเลยนะครับในทุกๆในชีวิตหลายๆท่านนะครับบางท่านอาจจะมีคู่ครองที่ดีนะครับบางท่านอาจจะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่บางท่านอาจจะมีเพื่อนสนิทเยอะ เวลาคุยกับบุคคลเหล่านี้ที่รู้จักเราดีครับเขาจะช่วยชี้ทางสว่างให้เราได้มากจริงๆ บางปัญหาที่เราคิดไม่ออกนะครับพอเปิดปากปรึกษาไม่กี่ครั้งนั่นแหละ มองเห็นเลยครับว่าเออเราควรจะรับมือกับมันยังไงหรือบางครั้งนะครับ อาจจะคิดวิธีการแก้ปัญหาไม่ออก แต่อย่างน้อย มันจะช่วยให้เรารู้สึกว่า เออ ถึงแม้อาจจะยังไม่มีอะไรดีนะ แต่เราก็โชคดีเหลือเกินที่มีบุคคลต่างๆเหล่านี้อยู่รอบตัวเรา เพราะฉะนั้นผมก็ทำ อี พี นี้เนี่ยเพื่อที่จะอยากจะบอกว่า เวลาเกิดปัญหาอะไรขึ้นมานะครับ ก็ปรึกษาหมอดูได้ครับ จะมองหาจิตแพทย์ก็ได้นะครับ จะไปพบคุณหมอก็ได้ แต่ว่าก่อนจะไปพบ บุคคลเหล่านั้นเนี่ยมองคนใกล้ตัวก่อนนะครับ ผมเชื่อว่าบุคคลต่างๆเหล่านี้คือเชียร์ลีดเดอร์นะครับ หรือคนให้กำลังใจหรือคนที่จะคอยประคองวันแต่ละวันของคุณให้มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นได้ในทุกๆวัน และผมก็เชื่อว่าสุดท้ายครับ ก็เขาก็บอกว่ามนุษย์เราเนี่ยมันก็ส่วนหนึ่งนะฮะเกิดจาก นะฮะสองมือสองเท้าของเรา อีกส่วนหนึ่ง ก็เกิดจากลิขิตฟ้า แต่อีกมันก็มีคำกล่าวอีกอันหนึ่งที่ก็บอกว่า คนเราเนี่ยนะฮะ ถ้าเกิดว่ามันพยายามเนี่ยนะครับแม้ภูเขาเราก็สามารถเคลื่อนได้ ไม่ว่าพรหมลิขิตมันจะลิขิตอะไรออกมาแต่สุดท้ายถ้าคุณผู้ฟังเชื่อมั่นในตนเองแล้วก็พยายามไม่หยุดหย่อนผมเชื่อว่าสุดท้ายมันจะต้องเป็นวันของคุณสักวันหนึ่งแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วพบกันใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ